มาแล้วมาแล้ว 한 마리 잡았어 มาแล้วมาแล้ว อ๋อ 잘해 มาแล้ว โอ้ 맞다 แทน ได้มาแล้วหนึ่งตัว <laughs> ได้แล้วหนึ่งตัวครับ ซูงอ สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากห่างหาย ห่างหายกันไปนาน ผม Thai สกลครับ กลับมาเฮ็ดคลิปอีกแล้ว ให้พี่น้องได้รำคาญกันต่อไป หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปใน YouTube ตั้งโดน มื้อนี้เดือนสี่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนครับ ออกกะมาตั้งใจว่าจะมาตกปลากระบอก ที่ทะเลปูซาน จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ เดี๋ยวจะแจกหมายปลากระบอกสำหรับพี่สำหรับน้อง ผู้ใดที่อยากมาตกปลากระบอก อยู่ทะเลปูซาน ไปไปเบิ่งมันสีสวยน้ำมันลงคักแล้วตอนนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอุปกรณ์กันครับ ถ่ายรถ มีตั้งแต่แนวเดียวนี่ตาเบ็ดเกือบบุดเบ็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 ดและก็เบ็ดเบ็ดเบ็ด <laughs> เก็บของก่อน อุปกรณ์ครับหอดแล้วไม้ครับมือหันมาครับล่มคักบ่ได้ปลาจักตัวมือนี้มาบ่ล่มบันไดน้ำก็ลงน้ำลงคักแล้วน้ำลงนี่ดีครับโอ้มีคนมาก่อนแต่คุณเห็นไหมเขาจะมาจองไม้จองที่ซูงอฮุนชิกีครับภาษาเกาหลีซูงอฮุนชิกีตกปลากระบอกแบบไม่ใช้เหยื่อเดี๋ยวไปลงลากล่องมึงเพื่อได้ไปป่นให้แมวจักโตมือนี่เป็นตัวเต้ยตัวครับปุ่นโดดตามๆอยู่พุ่นปุ่นเห็นโตอยู่มือนี่โดดตามๆเลยใช่แล้วมึงหนึ่งโดดไล่หลายเดี๋ยวลงล่องเบิ่ง โอ้ย คนบ่หลายปานใดมื้อนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวทำหน้าที่ก่อน คันปลาขึ้นมาเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง แบตสิเบิด ปลาอันนี้เป็นแพเป็นแพเลย พุ่นนะ มึงดูนะพุ่นปลาอีหยัง เอ้ยเป็นตะมกแซ่บที่พุ่นกำอึมซึม โอ้ย กำอึมซึม ป๊าดเบิ่งดูเหรอ โอ้ยเจ้าแงงมา เอาแงงมาสอนเอา โอ้ แม่นเบิดพุ่นพุ่น พุ่นมันออกจากฟังบ่ได้ปลาใหญ่สิกินมันรอน้ำขึ้นอย่างเดียว โอ้ กำอึมซึม สอนไปมกเน่เนาะ ลูกปลากระบอกว่าเนี่ย ลูกปลาอีหยังวะ อ๋อ เห็นบ่พี่น้อง ลูกปลาอีหยัง บรรยากาศน่าจะฟาวอีกแล้วครับวันนี้ ปลาโยกไกลไกลพุ่น ปลาพวกเขาต่อฟัง เราเสียเบิ่งบรรยากาศ ของโฮมครับตอนนี้บ่ไหว นี่ครับบรรยากาศ คนก็มาหลายก็ก็ละมีคนเกาหลีมานั่งคุยกันบ่ ตอนนี้ผมก็พ่อใหญ่เฒ่านี่ เขาโฮมไผโฮมมันเลยนี่ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตาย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  แดดก็ฮ้อน นอนก็บ่ได้นอน เนี่ยปลาน้อยเราสิเมียเอา ด่างเขียวมาสอน เอาไปหมกปลาทะเล อ้อ ตาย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  โอ้ยโอ้ย พ่อพ่อพ่อสิกลับแล้วนี่ก็ได้ อ่าไม่พูดได้เอาขึ้นสักตัวเลย ยังไม่มีใครเอาขึ้นสักตัวเลย ขนาดพวกตก ไอ้นั่งเรือไปตกอยู่คุณ กลางคุณก็บ่ได้ อ่า เดี๋ยวจะลองมึงอีกยกแล้วก็จะถอยทับเอานั่นน่ะ กลับไปเบิ่งอีกไม้หนึ่ง เดี๋ยวซาเมียก่อนเดี๋ยวลงไปอีกยก ไป ลองมึงอีกยก อีกสักยกก็จะกลับแล้ว 없어. 고기 없어요. หลุดอ้ายกำลังถ่ายวิดีโอเสือกหลุด เฮ้ยช้ำดึงขึ้นมาใกล้สิฮอดแล้วละว่าหลุด เออหมานไว้หมอนี่ 입니다. 태국이요. มันก็พอไง พอไงเก่าแล้ว เราบอกว่าสิเฮ็ดฮอดห้าโมงแลง เราบอกว่าสิซิดฮอดห้าโมงแลง พอไงเกาหลี ก็เลยว่าสิทางท่าเบิ่ง ฮอดตอนแลงน้ำมันหนุนจักหน่อยซั้นเด้ น้ำหนุนจักหน่อยปลาปลาขึ้นมานำน้ำซั้น เลยสิลองเบิ่งจักหน่อย รอติดตามตอนต่อไป มาแล้วมาแล้ว 한 마리 잡았어. มาแล้วมาแล้ว 어, 잘해. มาแล้ว 오, 맞다. <laughs> 아니, 외국 사람이요, 그거.
외국 사람.
예?
외국 사람.
아, 그니까요. 괜찮아요. <laughs> นั่งเศร้าเมื่อย สิดป่าบ่ได้จักตัว เมื่อยแล้วจะกลับแล้วนั่งยักเบ็ด นั่งยักเบ็ด ได้สี่หลัง กลับแล้ว ไม่ไหวแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แล้ว พอแล้ว จะกลับแล้ว เดี๋ยวไปลองอีกยก น้ำขึ้นมาหลายแล้ว น้ำหนุนขึ้นสูงแล้ว เกือบท่วมกระเป๋าแล้วน้ำ เพิ่นบอกว่าน้ำมันจะขึ้นมาก ปลาจะขึ้นมากับน้ำซั่นเด้ ก็เลยถ่ายังบ่ทันได้เมื่อ กูสิลองเบิ่งอีกจักยก เก็บของหนีน้ำก่อนลองมาดูสักยก ตอนแรกว่าจะกลับ พ่อใหญ่เฒ่าบอกว่าปลาเข้าห้าโมงแลงซั่นเด้ พ่อใหญ่เฒ่าคนนั้น ปลาเข้าห้าโมงแลงซั่นเด้มึงเชื่อกูว่าซั่นเด้ เดี๋ยวปลาก็เข้ามาซั่นเด้ ก็เลยบ่ได้เมียซ้ำก็เลยสิท่าห้าโมงแลง ปลาบ่เข้าให้ เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดผู้ใหญ่ มาตั๋วข้อยคัก ท่าเบิ่งห้าโมงแลงเลย เพื่อได้ปลาไปป่นให้แมว อันนี้เป็นคนเวียดนาม มาตกหม้องเก่า ห้องนี้ ไฟติ้ง <laughs> ปัลลิชามา ปัลลิชามาวะ <laughs> วิววิสันเนี่ย ปัลลิชามาจูเซห้องนี้ <laughs> นอนรออยู่ข้างทะเล นอนรอปลาเข้าอยู่ข้างทะเล นอนมุงมู ถ่ายอีกจักชั่วโมงหนึ่งก่อน ห้าโมงแล้วครับ ตอนนี้ พ่อใหญ่บอก ห้าโมงปลาเข้า เราจะลงมือแล้วตอนนี้ห้าโมงแล้ว <laughs> อาโมจิ โกคี พ่อใหญ่บอกว่าโกกีทาโซชิวะ แทน ได้มาแล้วหนึ่งตัว ได้แล้วหนึ่งตัวครับ ซูโม่ บ่แม่นของผมเนี่ย ของเรา โมเมนของข่อยนะพี่น้องของเพื่อน กำลังมากำลังมา นี่คือเบ็ดที่ใช้ หาโมงแล้วก็แล้ว หาหกโมงได้บัดทีนี้ ตั้งแต่เที่ยงจนฮอด หกโมงแลงได้แล้วครับ ในที่สุด ในที่สุดก็ได้แล้ว ใช้เวลาประมาณหกชั่วโมง ปลาตัวแรกที่ติด แห้งได้สิกินเบิด สิได้เอาเมียฝากเมียครับ สิได้กลับแล้ววันได้แล้วได้ตัวเดียวก็เอา หนึ่งตัวครับ สุดยอดอีหลี อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ มื้อหน้าสิไปหาปลา มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีก ก็ทำได้แล้วครับ ตะเวนตกดินแล้ว ได้ตัวหนึ่งพอดีก่อนจะกลับบ้าน สุดยอดอีหลีมื้อนี้ เพิ่นเพิ่นจับได้ละพุ่น นั่น ปัญหาเพิ่นคือได้ตัวใหญ่แท้เจ้าของคือได้ตัว โอ้ แบตสิเบิดแล้วพี่น้อง ได้ตัวเดียวละ ยังได้สิกินเบิดบุนี่ แบตสิเบิดแล้วสิจบคลิปก่อน หนึ่งวันผ่านไป เมื่อยแห้ง เก็บเบิดตนเบิดตัวรถ ลอกเบอร์หมื่น ลอกเบอร์หมื่นคอย เฮ็ดเส้นคอยแล้ว สิจบคลิปแล้วครับพี่น้อง ล่าลอยขนาด ปานถึกลุ่มตีสิบตอนหนึ่ง สิแม่แล้วครับจังใดอย่าลืมเด้อ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำ สำหรับไม้มองนี่นะครับผม ไม้มองนี่เดี๋ยวจะ เนี่ยจะขึ้นที่อยู่ให้ตอนนี้แหละ ผู้ใดว่างๆกลับมานะครับผม ย่ามปลาเขาได้หลายอีหลีได้เป็นสอบสองสอบอยู่นี่ เป็นหุ้นชิกีครับผมเป็นเบ็ดเกาะไม่ใช้เหยื่อ สำหรับมือนี้ สวัสดีครับอันยอง บ๊ายบาย กึด
สบายดีไหม Hold up.